สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุกล่องนี้นะคะ จากร้านนี่นะคะ เป็นร้านใน IG นะ IG NAMICEOM Shop นะคะ หรือ Namiseom Shop Namiseom Shop ประมาณนั้นนะคะ นี่นะนี่เดี๋ยวคือตอนนี้เราไม่ใช้แอปนะ นี่เลยตามนี้เลยนะคะ ค่าส่ง 42 บาท EMS นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย กรรไกร อันไหนดี อันไหนดี อันนี้ก็แล้วกันชอบ ข้อความเข้านะคะ ขอโทษด้วย เอ้ย ไม่ใช่ข้อความเฟซนะคะเฟซ โอ้ ไม่เห็นเลยนะ แดง นี่ มาดูอันแรกกันเลย อันแรกนะคะก็จะเป็นเจลลี่แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีหลายรสเลยนะ มีหลายรสอะไรเอ่ย แล้วก็ขนมกระดาษแบบแปะลิ้นหรือ tattoo นะคะ ของอันนี้ไม่มีอย.นะคะ มาจากเยอรมันเลยนะ แล้วก็ต่อไปเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นและรอคอยมานานนะคะ ขนมกระดาษเขียนได้เย่ ของที่สั่งไปก็มีเยลลี่แฮร์รี่พอตเตอร์ อุ้ยขนมกระดาษแบบ tattoo ขนมกระดาษแบบเขียนได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ ร้านนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ อย่า dislike กันนะคะ บ๊ายบาย